สวัสดีค่ะวันนี้ เราจะมาเล่นทรายให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาทรายใส่เข้าไปในนี้นะคะ นี่ค่ะ
อื ม อันนี้มันเป็นรูปอะไรคะเนี่ย
รูปปลาดาวค่ะเดี๋ยว
มันปลาโลมาไม่ใช่เหรอคะ
ปลาโลมา
<chuckles>
ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะดูค่ะ
โอ้โห อุ้ย มันว่ายน้ำเหรอ ว้าว ว้าว เล่นข้างนอกยุงเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวระวังยุงกัดด้วยนะคะ
ใช่ เพราะว่าถ้ายุงกัดเนี่ย จะเป็นไข้เลือดออกนะเด็กๆ
ใช่ค่ะใช
เพ่ราะฉะนั้นแล้ว เราก็เลยมีสเปรย์ฉีดกันยุงด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เล่นตอนเย็นน่ะ นี่อลิซ่าใช้ ของอะไรเนี่ย ของคินดี้
ของชินดี้
สเปรย์กันยุงออร์แกนิกกลิ่นลาเวนเดอร์ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หอมไหม
หอมมากเลย
โอ้ แล้วโลมาได้ยังคะ
โลมายังไม่ได้ค่ะ
ยังเหรอ ยังไม่พัวลงอีกเหรอ พัวยัง
แป๊บนึงนะคะ
หน้าบ้านอลิซ่า มีเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
มาความเลยไหม
คว่ำเลยสิ ปุ้ม โอ้มาดูกันว่ามันจะเป็นโลมาหรือเปล่า ก็อันนี้ก็ ฮึบ ว้า <laughs> เป็นโลมาไหม หางมันขาดไหม <laughs> แล้ววันนี้
ลูกตาให้
อลิซ่าขอไปเล่นทรายก่อนนะ
วันนี้อาลิซ่าขอไปเล่น มันสวัสดีค่ะขอกดติดตามให้ช่อง
บาย
Aleeza Story ด้วยค่ะบ๊ายบา
<laughs>
ย